ได้มาแก้นละว่าซั่นหัวโลกปกไล่ละ
ได้ค่ะ
ให้แม่ยายติ๋มนวดให้เจ้ามือบ่อยใต้เข็นแล้วแม่ยายติ๋มดึงหน่อย
ยายหยุ่นแม่ทางยายหยุ่นมาเนี่ยไปมาส่งคือเจ้าแม่
โอ้ยมันก็อ่อน มันก็อ่อน
เฮาสิรู้เลยว่ามันสิติดเชื้อบ่ติดเชื้อ สินะ
กินแล้ว
อย่าง ผู้ใดก็ได้เรียกว่า
ห้าแสน คนก็เรียกว่ากัน
พวกเสียนที่เดินมาติดกันอีก
แม่น
โอ้กระเทียมไม่เพื่อนมันซื้อหลาย แต่ว่าได้มาได้ล่ะ
เอ็มาจะสอบอีอีแม่นะหุ่นจะว่ามาบ่นี่
บ่น่ะบ่ล่างเนาะ
มันการเรียนมันขึ้นสมองมึงแต่ว่าเออออม
แม่กระจอดสีก็ไปหลุดเดียว แม่กระจอดสีก็ไปหลุดแม่กระจอดสีก็ดี
แต่เจ้าที่โรงแรมมีไอ้บ้านเจ้าเลี้ยงแบบบ้านข่อยไม่ได้มา รวดน้ำเองก็บ้านทุกข่อยบ้านฟ้าอะไรเนี่ย
เฮ็ดหน้าไว้นะแต่เราจะแต่ต้องคนกันไหลแต่ละ
อ้างฟ้าพวกเจ้าเฮ็ดแล้วตุกไข่ซื้อมาฆ่ากระเทย
ไข่ว่าว่าบ่ได้ทำมันอีน้อยซ้ำเนี่ย
ที่
แบบบ้านข่อยมัน
ญาติญาติไปก็ไม่หวัง
เจ้าก็มาได้ไป ได้ได้ได้